ในการทำสูตรเมนูทุกสูตร หัวใจสำคัญของการทำสูตรเมนูกาแฟคือ เอสเปรสโซ่ช็อต เอสเปรสโซ่ช็อตคือกาแฟที่ถูกสกัดจากน้ำที่มีแรงดันสูงไหลผ่านผงกาแฟ ทำให้น้ำกาแฟที่ออกมามีความเข้มข้นมาก โดยทฤษฎีเราจะเรียกว่า Perfect Espresso Shot ค่ะ องค์ประกอบสำคัญของการทำ Perfect Espresso Shot คือ เครื่องกาแฟที่มีแรงดัน แปดถึงสิบ บาร์ อุณหภูมิที่เหมาะสมของน้ำกาแฟที่ออกมาอยู่ที่ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบหก องศาเซลเซียส ผงกาแฟที่ถูกปรับความหยาบละเอียดให้พอดีอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ กรัม ปริมาณการไหลของน้ำกาแฟอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ต่อระยะเวลาการไหลของน้ำกาแฟอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีค่ะ เราได้ Perfect Espresso Shot มาแล้ว งั้นเราจะมาทำ Hazelnut Ice Latte กันค่ะ ส่วนผสมก็จะมี Perfect Espresso หนึ่งช็อต นมสดรสจืดแช่เย็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำเชื่อมแต่งกลิ่นยี่ห้อโทรานี่ไซรัป รสเฮเซลนัท ยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำแข็ง หนึ่ง แก้ว สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ เราจะใช้น้ำเชื่อมผสมลงไปในนมนะคะ แล้วก็เทลงไปในแก้วน้ำแข็งที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นเราจะโรยกาแฟเอสเปรสโซ่ที่เตรียมไว้ช้าๆ เพื่อให้เกิดการแยกชั้นกันของกาแฟกับนมสดนะคะ มันจะเกิดความสวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้น ค่อยๆโรยแบบนี้นะคะ และเราจะได้เฮเซลนัทลาเต้เย็นแบบนี้หนึ่งแก้ว อีกเมนูหนึ่งที่จะมาลองทำกันก็คือคาปูชิโน่เย็น ส่วนผสมของเมนูนี้เราจะใช้ Perfect Espresso สองช็อต นะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำกาแฟจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ของกาแฟปกติก็คือโดยปกติน้ำกาแฟอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ถ้าใช้ สองช็อตก็จะอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตรนะคะ และส่วนผสมต่อไปก็คือครีมเทียม น้ำตาล นมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะ เราจะมาผสมกันเลยนะคะ เมนูนี้เราจะใช้ครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ตักให้พูน แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วกาแฟเลยนะคะ น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราใส่เสร็จแล้วเราต้องคนก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ละลายนะคะ เพราะว่าน้ำกาแฟยังร้อนอยู่ พอคนให้เข้ากันเสร็จก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวก็คือนมข้นหวาน เราจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร เมนูนี้จะหวานมันหน่อยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบความหวานมันของกาแฟเข้มข้นหวานมันเนี่ยสามารถ ทานเมนูนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะใส่ไปที่ สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ และใส่นมข้นจืดอีก สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ให้มันขึ้นมาที่ตัวเลขสิบ สี่สิบห้า ปึ๊บ เราก็จะเทลงไปในแก้วกาแฟ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือส่วนผสมนะคะของเมนูคาปูชิโน่เย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ เทใส่แก้วน้ำแข็ง หนึ่งแก้วที่เตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ คาปูชิโน่เย็นนะคะ เพื่อความสวยงามของเครื่องดื่มแก้วนี้และไม่ให้มีความแตกต่าง เราก็จะโปะฟองนมด้วยนะคะ ให้มันดูนุ่มๆ น่ารับประทาน นะคะ นี่คะ เริ่มเห็นสีสัน การน่ารับประทานของเครื่องดื่มแก้วนี้แล้ว และนอกจากนั้นยังไม่พอ เราจะใช้ตัวซอสไลออนนะคะ ตกแต่งบนฟองนมนะคะ เพื่อให้ได้ลาย Easy Latte Art แบบง่ายๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูแอนทำกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ วาดทีละเส้นแบบนี้เลย เส้นตรงๆนะคะ จากขอบแก้วอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ แบบนี้เลย เราจะใช้สองรสชาตินะคะ ก็คือช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมล วาดไปเลยขนานกันแบบนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ สามารถทำขายที่ร้านหรือว่าที่บ้านได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ปลายแหลมนะคะ แล้วก็ทิชชู่หนึ่งอัน แล้วก็วาดลายได้เลย โดยลากจากตรงกลางเข้าหาตัวเองแบบนี้ นะคะ แล้วก็วาดทีละฝั่งแบบนี้ นะคะ ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นออกมาเป็นลายอะไรนะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ลาย Easy Latte Art อย่างง่ายๆ น่ารักน่ารักน่ารับประทานแบบนี้